ชีวิตจริง ยิ่งกว่าละคร จากซ่องนางโลม สู่ถนน การเมือง
คนเราไม่ว่าจะสูงต่ำดำขาว จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง จะร่ำรวยหรือยากจน ทุกคนย่อมมีสิทธิและความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน เช่นเดียวกันกับผู้หญิงคนนี้ ที่ชีวิตได้เล่นตลก เธอถูกหลอกมาขายใช้เรือนร่างปรนเปรอผู้ชาย จนกลายมาเป็นเจ้าแม่มาเฟียในย่านนั้น และเป็นเสาหลักในการเรียกร้องสิทธิของโสเภณีอีกด้วย แต่เธอจะทำสำเร็จไหม เพราะขัดต่อหลักศาสนามากมายในอินเดีย เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เราไปดูเนื้อหาพร้อมกันกับหนังเรื่อง คังคุไบกาทิยาวดี หญิงแกร่งแห่งมุมไบ เรื่องราวเปิดมาที่เด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกจับมาแต่งตัวเพื่อรับแขก เธอร้องไห้อย่างหนักด้วยความที่ไม่อยากทำ แต่เหล่าแม่เล้าก็พูดกับเธอไปว่า แกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น แค่อ้าขาให้กับผู้ชายก็พอ จากนั้นลูกค้าคนแรกก็เข้ามา เด็กสาวกลัวมาก เธออ้อนวอนขอให้ชายคนนั้นปล่อยเธอไป แต่มันก็ไม่ได้ผล ชายคนนั้นเข้าไปปลุกปล้ำเธอในทันที 3 วันต่อมาหญิงคนหนึ่งก็เข้าไปพูดกับแม่เล้าว่า เด็กหญิงคนนั้นไม่ยอมกินอะไรมา3 วันแล้ว หากปล่อยไว้แบบนี้เธออาจจะตาย แล้วถ้าเธอตายตำรวจก็จะมาจับพวกเรา ทางที่ดีเราควรจะไปเรียกคังคุไบมาช่วย เพื่อกล่อมให้เธอยอมทำงานแต่โดยดี ซึ่งเมื่อแม่เล้าได้ยินแบบนั้นก็รีบจัดการ และภาพก็ตัดมาที่หญิงสาวคนหนึ่ง ที่มีหน้าตาสะสวย เธอมีชื่อว่าคังคุไบ เป็นแม่เล้าจากอีกซ่องหนึ่ง คนทั่วทั้งเมืองต่างรู้จักเธอเป็นอย่างดี เธอเข้าไปหาเด็กหญิงคนนั้นและถามชื่อ เด็กหญิงคนนั้นก็ตอบไปว่าเธอชื่อมาทุอายุ 14 ถูกสามีหลอกมาขาย ซึ่งคังคุไบก็พยายามจะบอกให้เด็กหญิงคนนั้นเตรียมใจ และยอมรับในการทำงานแบบนี้ให้ได้ เพราะเธอไม่มีที่ไปอีกแล้ว ผู้หญิงส่วนมากที่ถูกส่งมาขายในกามาธิปุระแห่งนี้ จะไม่สามารถกลับบ้านได้ เพราะจะมีมลทินแปดเปื้อน เคยมีคนหนึ่งที่หนีกลับบ้าน แต่ทว่าครอบครัวกลับนำเธอไปแขวนคอต่อหน้าประชาชน แต่ถึงกระนั้นเด็กหญิงก็ยังยืนยันว่าอยากจะกลับบ้าน คังคูใบจึงเริ่มเล่าอดีตของเธอให้เด็กหญิงคนนั้นฟัง ว่าสมัยก่อนนั้นเธอก็เป็นเด็กสาวธรรมดาทั่วไปมีชื่อว่าคงคา เกิดในตระกูลที่มีเกียรติพ่อเธอเป็นถึงทนาย และเธอก็มีความฝันอยากจะเป็นดารา เธอจึงหัดเต้นรำอยู่ตลอด อยู่มาวันหนึ่งรามิกแฟนหนุ่มของเธอก็เข้ามาบอกเธอด้วยความดีใจ ว่าเขานั้นได้ตั๋วรถไฟเดินทางไปยังมุมไบเมืองหลวงของประเทศอินเดีย2ใบ และจะพาคงคาไปหาป้าของเขาเพื่อสอนให้เป็นดารา คงคาดีใจมากจึงจะรีบไปบอกพ่อแม่ของเธอ แต่ทว่ารามิกก็ห้ามเธอไว้ โดยบอกว่าถ้าทั้งสองรู้พวกเขาอาจจะไม่ให้เธอไปก็ได้ เธออยากจะเป็นดาราไม่ใช่หรอ เธอห้ามบอกพวกเขาเด็ดขาด วันต่อมาทั้งสองจึงแอบหนีไปด้วยกัน รามิกถามไปว่าได้เอาเครื่องประดับมาด้วยไหม ซึ่งคงคาก็เอามาด้วยและฝากรามิกไว้ ไม่นานนักทั้งสองก็มาถึงมุมไบ รามิกพาเธอไปในย่านที่มีชื่อว่ากามาธิปูระ เขาพาเธอเข้าไปในตึกเน่าๆหลังหนึ่ง และให้เธอรออยู่ข้างนอก เขาจะเข้าไปคุยกับป้าของเขา รอบๆนั้นมีผู้หญิงอยู่เต็มไปหมด และก็มีชายคนหนึ่งจ้องมาที่คงคาอยู่ตลอดเวลา เธอรู้สึกกลัวจึงรีบเข้าไปหารามิกข้างใน แล้วก็ได้เจอกับป้าของรามิก เธอมีชื่อว่าชีลา โดยป้าชีลาบอกว่ารามิกกำลังเก็บของอยู่ในห้อง คงคาจึงรีบเข้าไปหา แต่กลับถูกพวกนั้นขังเธอเอาไว้ในห้องซะงั้น เพราะอันที่จริงแล้วที่นี่คือซ่องของป้าชีลา และรามิกก็นำเธอมาขายในราคา 1,000 รูปี ตอนนี้คงคาสติหลุด เธอไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่ร้องไห้อยู่ในห้องขังนั้น 2 วันผ่านไปเธอไม่ยอมกินอะไรทั้งนั้น ป้าชีล่าจึงหมดความอดทน เธอจึงให้เวลาคงคาอีกแค่2 วัน หากไม่ยอมทำงานแต่โดยดี เธอจะให้ผู้ชายเข้ามาขืนใจคงคา ซึ่งคงคานั้นถูกขังอยู่เป็นเวลา6 วัน สุดท้ายเธอก็ต้องยอมขายเรือนร่างของเธอ เหล่าสาวๆต่างพากันแต่งตัวเพื่อรับแขก คงคาออกมายืนอยู่นอกร้าน และสาวๆคนอื่นก็เข้ามาช่วยเธอโพสท่าเพื่อเรียกลูกค้า ทำให้ผู้ชายที่ผ่านไปมาแถวนั้นต้องหยุดมองกันละนาว ไม่นานนักเธอก็ได้ลูกค้าคนแรก เขามีชื่อว่าโกวิทคงคาตั้งสติเดินตามเขาเข้าไปในห้อง หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ ป้าชีล่าก็เอาเงินมาให้คงคา เธอบอกว่าโกวิทนั้นประทับใจในตัวของคงคามาก เลยให้ทิปอย่างงาม คงคาก็เดินเข้าไปหยิบเงิน แต่เธอกลับเผามันทิ้งแล้วพูดกับป้าชีล่าว่าเขาไม่ใช่แค่ชื่นชอบในตัวฉัน แต่เขายังตั้งชื่อใหม่ให้กับฉันอีกด้วย นั่นก็คือคังคู จากนี้ไปคงคาได้ตายไปแล้ว และคังคูได้ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งเมื่อป้าชีล่าได้ยินแบบนั้นก็อึ้งจนไม่รู้จะพูดยังไง คงคาเปลี่ยนเป็นคนละคนเพียงชั่วข้ามคืน วันเวลาผ่านไปเธอก็ทำงานของเธออยู่ตลอด แม้แต่ในคืนที่ไฟดับ พวกสาวๆก็ยังพากันจุดเทียนออกมายืนรอรับแขก เธอมีความมุ่งมั่นว่าจะเป็นเจ้าของซ่องให้ได้ ยิ่งนานวันป้าชีล่าก็เริ่มคุมเธอไม่อยู่ ในวันครบรอบ1 ปีที่เธอมาอยู่ในกามาธิปุระ ป้าชีล่าก็สั่งให้ทุกคนเตรียมตัวเพื่อออกไปรับแขกเหมือนกับทุกๆวัน แต่ทว่าคังคูกลับไม่ยอมทำตาม และจะพาสาวๆคนอื่นออกไปดูหนังข้างนอก เพื่อฉลองครบ1 ปีที่เธอมาอยู่ที่นี่ ซึ่งป้าชีล่าก็ไม่กล้าขัดเธอ ขณะที่เหล่าสาวๆอยู่หน้าโรงหนัง ก็มีหนุ่มขี้เมาคนหนึ่งเข้ามาขอซื้อบริการจากคังคู แต่ก็โดนคังคูฟาดเข้าให้ เธอตะโกนด่าด้วยความโมโหว่า วันนี้มันเป็นวันหยุด ให้ฉันใช้ชีวิตอย่างปกติเหมือนกับคนทั่วไปสักวันหนึ่งไม่ได้หรือยังไง ทำเอาชายขี้เมาคนนั้นหน้าเหวอทันที คืนนั้นหลังจากเลิกงาน หญิงสาวคนหนึ่งก็มาขอให้คังคูเขียนจดหมายให้กับเธอ เพราะในหมู่พวกเธอมีเพียงแต่คังคูเท่านั้นที่อ่านออกเขียนได้ ฝั่งคังคูก็แซวไปว่า ครั้งนี้เธอจะเขียนจดหมายให้ใครอีก และหญิงคนนั้นก็ตอบไปว่าเธอจะเขียนหาครอบครัว เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็พากันเศร้าไปใหญ่ เพราะทุกคนที่นี่ต่างก็ถูกหลอกมาขาย และไม่สามารถกลับบ้านได้ พวกเธอเขียนจดหมายไปด้วยและร้องไห้ไปด้วย อีกคืนต่อมามีลูกค้าคนหนึ่งมาหาคังคูในเวลาตี 4ป้าชีล่าจึงเรียกเงินไป2 เท่า และลูกค้าคนนั้นก็ยอมจ่ายแต่โดยดี คังคูจึงรีบเข้าไปหาชายคนนั้นในห้อง ชายคนนั้นนำเงินและมีดออกมาวางไว้บนโต๊ะ เมื่อคังคูเห็นแบบนั้นจึงจะรีบวิ่งหนีออกจากห้อง แต่ชายคนนั้นก็ไม่ยอมให้เธอออกมา และเริ่มซ้อมเธออย่างหนัก ซึ่งชายคนนั้นเป็นพวกซาดิสชอบตบตีผู้หญิง คังคูตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ป้าชีล่ากับหญิงคนอื่นๆ ก็พยายามจะเข้าไปช่วย แต่ก็เปิดประตูไม่ได้ เช้าวันต่อมาคังคูถูกหามส่งโรงพยาบาล ท้องของเธอเย็บไป 15 เข็ม ปากเย็บไป 4 เข่าขาและแขนก็หัก หญิงคนหนึ่งก็ต่อว่าป้าชีล่าที่ไม่ยอมเรียกตำรวจจนคนร้ายหนีรอดไปได้ ทั้งๆที่พวกเธอนั้นอยู่ภายใต้การดูแลของป้าชีล่า แต่ฝั่งป้าชีล่าก็ตอบไปว่าที่เธอไม่ยอมเรียกตำรวจก็เพื่อปกป้องทุกคน เพราะถ้าหากตำรวจมาพวกเธอก็จะถูกจับด้วย เธอแกล้งทำเป็นร้องไห้และเดินจากไป แต่ฝั่งคังคูนั้นเธอไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว อีกวันต่อมาเพื่อนๆของเธอก็มาบอกคังคูว่าคนที่ซ้อมเธอนั้นเป็นฆาตกรโรคจิตฆ่ามาแล้ว4 คนข่มขืนอีก3แถมยังเป็นลูกน้องของลาฮิม มาเฟียแห่งบอมเบย์ที่ทรงอิทธิพลอีกด้วย แม้แต่ตำรวจในย่านนี้ก็ไม่กล้าหือกับเขา เขาเป็นคนที่มีหลักการและมีความจริงใจเป็นอย่างมาก เมื่อคังคูรู้แบบนั้นเธอก็มีแผนการจะทำอะไรบางอย่าง หลายวันต่อมาเมื่อเธอออกจากโรงพยาบาล เธอก็รีบไปหาราฮิมมาเฟียแห่งบอมเบย์เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับตัวเอง เธอเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ลาฮิมฟังว่าลูกน้องของเขานั้นทำอะไรกับเธอไว้บ้าง ตอนแรกลาฮิมก็ไม่สนเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขา คังคูจึงบอกไปว่าเธอไม่ได้ต้องการค่าชดเชย แต่เธอแค่ต้องการความยุติธรรม เธอเปิดแผลตามตัวของเธอให้ลาฮิมดู ซึ่งเป็นแผลขนาดยาวตั้งแต่หน้าอกมาจนถึงสะดือ ราฮิมที่เห็นแบบนั้นก็ต้องหยุดชะงักกับสิ่งเลวร้ายที่คังคูได้เจอมา เขาจึงสั่งลูกน้องของเขาให้ไปเฝ้าซ่องป้าชีล่าเอาไว้ หากฆาตกรคนนั้นกลับมาก็ให้รีบมาบอกเขาทันที แถมเขายังจะออกค่ารักษาให้กับคังคูอีกด้วย เขาบอกว่าให้คิดซะว่าเป็นของขวัญจากพี่ชายถึงน้องสาวก็แล้วกัน เพราะลาฮิมนั้นนับถือในความใจกล้าของคังคูที่กล้ามาหาเขาถึงที่นี่ คังคูดีใจมากที่ลาฮิมยอมช่วย จากนั้นเธอก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ หลายเดือนผ่านไปแผลของเธอก็หายดี และฆาตกรคนนั้นก็กลับมา แถมยังขอใช้บริการคังคูอีกครั้ง ป้าชีล่ารีบมาบอกคังคูว่าจะเอายังไงดี แต่คังคูก็บอกให้ป้าชีล่าไปเรียกเงินจากฆาตกรคนนั้นเป็น4 เท่า และให้หญิงคนอื่นไปบอกลูกน้องของลาฮิมที่อยู่แถวนั้น ฝั่งลูกน้องของลาฮิมก็รีบปั่นจักรยานอย่างไวเพื่อไปบอกลาฮิม ส่วนคังคูก็เข้าไปหาฆาตกรคนนั้นในห้อง เขามองดูเรือนร่างของคังคูและพูดว่าแผลเก่าเริ่มหายหมดแล้ว ครั้งนี้เขาจะทำให้หนักกว่าเดิม2 เท่า และเริ่มเข้ามาทุบตีคังคูอีกครั้ง ส่วนทางข้างนอก ราฮิมกับลูกน้องของเขาก็มาถึง และได้ลากคอฆาตกรคนนั้นออกมา ราฮิมซ้อมฆาตกรคนนั้นจนปางตาย ส่วนฝั่งคังคูก็เข้าไปเหยียบฆาตกรคนนั้น แล้วถุยน้ำลายใส่หนึ่งที ตอนนี้ป้าชีล่ายิ่งกลัวคังคูไปอีก เมื่อรู้ว่าราฮิมมาเฟียแห่งบอมเบย์เรียกเธอว่าน้องสาว เธอแทบไม่กล้าจ้องหน้าคังคู วันเวลาล่วงเลยไปป้าชีล่าก็เกิดล้มป่วย และเสียชีวิตในอีกไม่กี่เดือนต่อมา คังคูเลยเอาสมบัติของป้าชีล่ามาแจกจ่ายให้กับทุกคนเท่าๆกัน และก็มาเริ่มเจรจาค่าสินบนกับตำรวจใหม่ คังคูอยากจะให้ตำรวจเก็บสินบนน้อยลง เธอเลยเอาชื่อของลาฮิมมาอ้าง ฝั่งตำรวจเมื่อได้ยินชื่อของลาฮิมก็กลัวมาก เลยต้องยอมรับทุกเงื่อนไขที่คังคูต้องการ จากนั้นเหล่าสาวๆก็ขอร้องให้คังคูเป็นนายหญิงของพวกเธอ จากคงคามาเป็นคังคู และจากคังคูกลายมาเป็นคังคูใบ นายหญิงของซ่องแห่งนี้ เมื่อเธอเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอมาถึงจุดนี้ เธอก็ให้มาทูเด็กสาวคนนั้นเลือก เธอนำลูกอมออกมาสองอันแล้วบอกว่า ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้ว หากเลือกสีเหลืองเธอต้องอยู่ที่นี่และสู้กับมัน แต่ถ้าเธอเลือกสีดำเธอต้องตายเพราะมันคือยาพิษ แต่เด็กหญิงมาทูก็หยิบเอาลูกอมสีดำอย่างไม่ลังเล เธอยอมตายมากกว่าจะยอมขายตัวทำเอาคังคูใบหมดคำพูด เธอออกมาบอกกับแม่เล้าข้างนอกว่า เด็กหญิงคนนี้จะต้องกลับบ้าน เธอเลือกที่จะยอมตายมากกว่าที่จะยอมขายตัว ซึ่งเมื่อแม่เล้าคนนั้นได้ยินก็ไม่พอใจ เธอบอกไปด้วยความโมโหว่า เธอซื้อเด็กสาวคนนั้นมาตั้ง 1,000 รูปี จะไม่ยอมปล่อยเธอไปเด็ดขาด ซึ่งคังคูใบก็ซื้อเด็กหญิงคนนั้นในราคา 10,000 รูปี และพาเด็กสาวกลับไปที่ซ่องของเธอ จากนั้นก็ให้คนของเธอไปส่งเด็กสาวคนนั้นที่บ้าน ฝั่งลูกน้องของเธอก็ไม่เข้าใจและถามไปว่า จะเอาเงินตัวเองมาไถ่ตัวเด็กและส่งกลับบ้านแบบนี้ทำไม ซึ่งทางคังคูใบก็บอกไปว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนายไม่เข้าใจหรอก ซึ่งตอนนี้คังคูใบกำลังจะลงสมัครเป็นผู้นำท้องถิ่น จากนั้นคนตัดเสื้อของเธอก็มาหาและบอกว่า ตอนนี้อายุของเขามากแล้วและสายตาก็ไม่ค่อยดี เขาจึงให้หลานชายของเขาที่เพิ่งมาจากเมืองอื่น มาเป็นคนดูแลคังคูใบแทน เขามีชื่อว่าอับชานหนุ่มหล่อมาดเข้ม ที่สามารถทำให้คังคูใบหวั่นไหวได้ อับชานเข้ามาวัดตัวเธอโดยท่าทีที่เก้ๆกังๆ จากวันนั้นทั้งสองก็สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ มีการจีบกันไปมาอยู่ทุกๆวัน จนก่อเกิดเป็นความรักในที่สุด หลายวันต่อมาลูกน้องของเธอก็มารายงาน เกี่ยวกับเด็กหญิงที่เธอส่งกลับบ้าน ซึ่งครอบครัวของเด็กหญิงนั้นดีใจเป็นอย่างมาก เธอไม่ได้ถูกแขวนคอแต่อย่างใด ส่วนลูกน้องอีกคนก็ไปเก็บค่าคุ้มครองมา แต่ก็ได้มาแค่ไม่เท่าไหร่ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงถือศีล คนเลยไม่ค่อยมาใช้บริการสักเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้วันเลือกตั้งใกล้เข้ามาแล้ว เธอจึงให้ลูกน้องของเธอไปกระจายข่าว เรื่องที่เธอช่วยเหลือเด็กหญิงคนนั้นเอาไว้ เพื่อให้คะแนนความนิยมของเธอเพิ่มขึ้น เพื่อแย่งคะแนนเสียงจากลาเซียใบ นายกแห่งกามาธิปุระคนปัจจุบัน เธอมีความมุ่งมั่นที่จะโค่นล้มลาเซียใบให้ได้ เย็นวันนั้นราเซียไบก็ออกมาเดินขบวนหาเสียง แถมยังส่งสายตาจิกกัดมาที่คังคูไบอีกด้วย ฝั่งคังคูไบที่เงินไม่หนาพอ ก็ต้องพยายามคิดวิธีหาเงิน เธอจึงรีบไปขอความช่วยเหลือจากลาฮิมมาเฟียแห่งบอมเบย์อีกครั้ง ซึ่งลาฮิมที่เห็นคังคูไบเป็นเหมือนน้องสาว เขาก็ยินดีช่วยเต็มที่ เขาจะให้เงินสนับสนุนคังคูฟรีๆ แต่ทว่าคังคูไบกลับไม่เอา และขอดูแลกิจการเหล้าของลาฮิมในกามาธิปุระแทน โดยเธอบอกว่ามีผู้คนที่ชอบดื่มเหล้าเข้ามาในซ่องของเธอจำนวนมาก หากเธอได้ดูแลเรื่องการขายเหล้า เธอจะทำเป็นแพ็กเกจ หากใครอยากจะได้สาวๆก็ต้องซื้อเหล้าไปด้วย ซึ่งถ้าทำแบบนั้นมันจะทำให้เธอได้เงินเป็นกอบเป็นกำ แต่ฝั่งลาฮิมก็ไม่เอาด้วย คังคูไบจึงพยายามบอกว่าสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่นั้นไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อโสเภณีทุกคนในกามาธิปุระ หากเธอได้เป็นนายก เธอจะช่วยให้หญิงเหล่านั้นมีสิทธิ์มีเสียง และช่วยให้มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ถ้าหากว่าลาเซียยังเป็นนายกอยู่แบบนี้ ผู้หญิงในกามาธิปุระก็เหมือนตกนรกทั้งเป็น เมื่อลาฮิมได้ยินแบบนั้นจึงตกลง เขาจะแบ่งรายได้ 20% จากการขายเหล้าในกามาธิปุระให้กับคังคูไบ คังคูไบดีใจมากแล้วจะรีบก้มกราบเท้าลาฮิม แต่ลาฮิมก็ห้ามไว้และบอกว่าเราควรก้มหัวให้กับพระเจ้าคนเดียวเท่านั้น และเขาก็มอบรถยนต์คันใหม่ให้กับคังคูไบอีกด้วย เพื่อให้สมฐานะในการเป็นราชินีมาเฟีย วันต่อมาคังคูไบก็นำรถยนต์ไปหาอับชานที่ร้าน อับชานดีใจมาก เพราะว่าเขานั้นไม่เคยขึ้นรถหรูขนาดนี้มาก่อน ตอนนั้นเขาก็สารภาพว่าอยากจะแต่งงานกับคังคูไบทำเอาคังคูไบหัวเราะลั่นออกมา เพราะเธอรู้ว่าสิ่งที่อับชานพูดนั้นมันเป็นไปไม่ได้ทำให้อับชานหงอยไปเลย หลังจากที่เธอกลับมาถึงบ้าน ลูกน้องของลาเซียไบก็มาบอกให้คังคูไปพบลาเซียไบพรุ่งนี้6 โมง แต่คังคูไบก็ไม่สน และไล่ตะเพิดสองคนนั้นกลับไป เช้าวันต่อมาก็มีตำรวจจำนวนมากบุกเข้ามาในซ่องของคังคูไบ โดยพวกนั้นบอกว่าจะมาค้นหาเหล้าเถื่อน ถ้าพบแม้แต่ขวดเดียวก็จะจับคังคูไบทันที แต่คังคูไบก็ทันเกม เธอยัดเงินให้กับหัวหน้าตำรวจและไล่พวกนั้นกลับไป แต่ก็ยังมีตำรวจคนหนึ่งแอบมากระซิบเธอว่า นี่คือฝีมือของลาเซียไบ เป็นการสั่งสอนที่เธอไม่ยอมไปพบ แต่คังคูไบก็ไม่สน เธอยังคงยืนยันว่าเธอจะเจอกับลาเซียไบในวันเลือกตั้งเท่านั้น แล้วก็พาคนของเธอออกไปใช้ชีวิตตามปกติ และแล้วลาเซียไบก็มาหาเรื่องเธอถึงที่นั่น ลาเซียไบแย่งกินอาหารในมือของเธอ แถมยังขู่ไปอีกว่าเขาฝังคนที่ลองดีกับเขามานักต่อนักแล้ว และเทเหล้าลงบนจานของคังคูไบ ลาเซียไบยังบอกอีกว่าคืนพรุ่งนี้3 ทุ่มเขาจะปราศัยและให้คังคูไบไปที่นั่นด้วย ซึ่งทางฝั่งคังคูไบนั้นก็ไม่มีท่าทีว่าจะกลัวเลยแม้แต่นิดเดียว เธอหาวิธีที่จะแก้แค้นลาเซียไบให้ได้ คืนวันต่อมาใกล้จะถึงเวลาปราศัยของลาเซียไบ คังคูก็ให้คนเอาหนังมาฉาย ทำให้ผู้คนในเขตกามาธิปุระพากันมาดูหนังกันหมด ไม่มีใครไปฟังปราศัยของลาเซียไบเลย มันทำให้ลาเซียไบโกรธมาก และแล้วคังคูกับพวกก็เดินทางไปที่นั่น เพื่อเยาะเย้ยที่ไม่มีคนมาฟังเลยแม้แต่คนเดียว ลาเซียไบที่เห็นแบบนั้นก็ยิ่งโกรธและตอบไปว่า การที่จะโค่นล้มลาเซียไบก็เหมือนกับการแต่งงานในซ่อง ซึ่งมันไม่มีทางเป็นจริง ตอนนี้เธอได้ประกาศสงครามแล้ว จงเตรียมพร้อมรับมือกับผลที่ตามมาด้วยล่ะ ทั้งสองต่างจ้องหน้าปะทะคารมกันอยู่แบบนั้น อีกวันต่อมาเพื่อนของคังคูก็เอาโปสเตอร์ใหม่มาให้เธอดู พร้อมกับบอกว่าคังคูต้องชนะอย่างแน่นอน แต่แล้วคังคูกลับได้เห็นเด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกขังอยู่ในกรงบนดาดฟ้า ซึ่งก็เป็นลูกของหนึ่งในโสเภณีในซ่องของเธอ ซึ่งแม่ของเด็กสาวก็อธิบายไปว่าลูกของเธอนั้นอายุ 15 แล้ว และมีผู้ชายมากมายเข้ามาในซ่องนี้ทุกคืน เธอกลัวว่าพวกนั้นจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับลูกของเธอ เพราะงั้นเธอจึงต้องเอาไปขังไว้ แต่คังคูใบก็บอกไปว่าเราจะขังเธอตลอดไปไม่ได้ เราต้องหาบ้านให้เธออยู่ ซึ่งแม่ของเด็กสาวคนนั้นก็บอกไปว่า เราไม่มีบ้านไม่มีสามี มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่ทำได้ นั่นก็คือให้เธอแต่งงานออกไปอยู่กับสามี แต่ก็อย่างที่รู้กันดี ที่กามาธิปุระแห่งนี้ไม่เคยจัดงานแต่งมาก่อน เพราะไม่มีใครอยากจะแต่งงานกับผู้หญิงที่อยู่ในย่านนี้ คังคูใบที่อยากจะช่วยเด็กสาวคนนั้น ให้หลุดพ้นจากวงจรการเป็นโสเภณี เธอจึงหอบสินสอดทองมั่นจำนวนมาก ไปขออับชานคนรักของเธอให้แต่งงานกับเด็กสาวคนนั้น ตอนแรกอับชานก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าเขาจะไม่แต่งเด็ดขาด แถมลุงของเขาก็บอกไปว่าจะให้โสเภณีแต่งงานเข้ามาเป็นสะใภ้ในบ้านของเราไม่ได้ ซึ่งเมื่อคังคูใบได้ยินแบบนั้น เธอก็หันไปจ้องอับชานและพูดด้วยน้ำตาที่คลอเบ้าว่า นี่แหละคือสิ่งที่ฉันกำลังพยายามจะบอก โสเภณีคงไม่อาจแต่งงานเข้ามาเป็นสะใภ้ในบ้านนี้ได้ ซึ่งเธอพยายามจะสื่อว่าถึงแม้อับชานจะไม่ได้แต่งงานกับเด็กสาวคนนั้น ทั้งสองก็แต่งงานด้วยกันไม่ได้อยู่ดี แล้วเธอก็หันไปบอกลุงกับแม่ของอับชานว่าถึงแม้เด็กสาวคนนั้นจะอยู่ในซ่อง แต่เธอก็ไม่ได้เป็นโสเภณีเธอยังคงบริสุทธิ์ สุดท้ายแม่ของอับชานจึงยอมตกลง ที่จะให้อับชานแต่งงานกับเด็กสาวคนนั้น คังคุใบฝืนหัวเราะแล้วรีบกลับขึ้นรถ แต่อับชานก็ขึ้นไปด้วย ทั้งสองเคลียร์ปัญหาหัวใจกันอยู่นาน คังคุใบบอกว่านายน่าจะดีใจนะ ที่จะได้เป็นเจ้าบ่าวคนแรกที่ได้แต่งงานในกามาธิปุระ ฉันกำลังสร้างอนาคตให้กับนายอยู่ นายจะมาเป็นคนรักของฉันตลอดไปไม่ได้ ซึ่งเมื่ออับชานได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งโกรธ เพราะเขาคิดว่าคังคูยอมสละเขาเพื่อให้ชนะการเลือกตั้ง แต่คังคูก็บอกไปว่ามันไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง แต่มันเป็นชีวิตของหญิงโสเภณี 4,000 คน ที่อยู่ในกามาธิปุระแห่งนี้ หากสามารถแต่งงานในที่แห่งนี้ได้ ศักดิ์ศรีของพวกเธอก็จะกลับคืนมา ซึ่งเธอยังบอกอีกว่า เธอสามารถสละชีวิตอับชาน100 คน เพื่อหญิงสาว 4,000 คนในกามาธิปุระ เธอยอมสละความสุขของตัวเอง เพื่อช่วยเหลือโสเภณีในกามาธิปุระให้มีศักดิ์ศรียิ่งขึ้น ซึ่งเมื่ออับชานได้ยินแบบนั้นก็โกรธเธอไม่ลง อีกหลายวันต่อมางานแต่งงานก็เริ่มขึ้น อับชานแต่งตัวเป็นเจ้าบ่าวขี่ม้าเดินทางมาที่ซ่องเพื่อมารับเจ้าสาว โดยที่คังคูยืนมองดูอยู่ทางหน้าต่าง ตอนนั้นเพื่อนของเธอก็เข้ามาถามว่ากำลังดูขบวนงานแต่งของคนรักตัวเองอยู่อย่างนั้นเหรอ ทำไมถึงยอมสละความสุขของตัวเองเพื่อพวกเราด้วย เธอไม่เจ็บปวดหรือยังไง คังคูใบหัวเราะทั้งน้ำตาและตอบไปว่าเจ็บสิ ฉันเจ็บจนแทบจะบ้าตายอยู่แล้ว และแอบไปนั่งร้องไห้อยู่ตามลำพัง หลังจากเสร็จพิธีแต่งงานก็ถึงเวลาเฉลิมฉลอง คังคูใบก็ได้แต่ฝืนหัวเราะกลบเกลื่อนความเจ็บปวดที่มีอยู่ข้างใน แต่สุดท้ายเธอก็ทนไม่ไหวและรีบออกไปจากงาน หลายวันต่อมาผลการเลือกตั้งก็ออก และก็เป็นคังคูใบที่เป็นฝ่ายชนะ ทุกคนต่างเดินทางมาแสดงความดีใจกับเธอ และเธอก็ให้ข้อคิดกับทุกคนไป 3 ข้อ ข้อที่ 1 ใครจะคิดว่าเราไม่ซื่อสัตย์ไม่เป็นไร แต่จงทำงานสกปรกนี้ด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความจริงใจอย่างที่สุด ส่วนข้อที่ 2 ดอกไม้มีกลิ่นหอมตามธรรมชาติของมัน ไม่ว่าจะในวัด ในศาล ในซ่อง หรือแม้แต่ในงานศพ จงเผยแพร่ความหอมของตัวเองออกไปทำให้ลูกค้าพอใจอย่างเต็มที่ และข้อที่ 3 จงใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีอย่าได้กลัวใคร ไม่ว่าจะเป็นตำรวจสมาชิกสภา รัฐมนตรีหรือแม้แต่แมงดา อะไรที่ทำให้คนพวกนี้คิดว่าตัวเองเหนือกว่าเรา เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างพากันชื่นชอบเป็นอย่างมาก แล้วพากันโปรยกลีบดอกไม้ใส่เธอ หลังจากการเลือกตั้งผ่านไปเพียงไม่นาน ผู้คนก็เริ่มประท้วง เพราะไม่พอใจที่โสเภณีมาเป็นผู้นำท้องถิ่น ผู้คนต่างพากันรังเกียจคังคูให้ลูกน้องของเธอไปเปิดบัญชีให้กับเด็กๆ แต่ธนาคารก็ไม่รับ เพียงเพราะว่าเด็กเหล่านั้นเกิดในซ่อง และแล้วก็มีหญิงคนหนึ่งที่ป่วยเป็นวัณโรคมาขอคังคูใบกลับบ้าน โดยเธอบอกว่าเธออยากจะใช้บั้นปลายของชีวิตอยู่กับครอบครัว คังคูอวยพรให้หญิงคนนั้นโชคดี แต่ถ้าหากกลับไปแล้วบ้านไม่ต้อนรับก็ให้กลับมา ซึ่งหญิงสาวคนนั้นก็ซึ้งใจมาก ส่วนคังคูเองก็คิดถึงบ้านขึ้นมาเหมือนกัน เธอจึงรีบโทรไปหาที่บ้าน ซึ่งตั้งแต่ที่เธอออกจากบ้านมาก็เป็นเวลา 12 ปีแล้ว แต่ทว่าแม่ของเธอที่รับสายก็ยังไม่หายโกรธคังคู แถมพ่อของเธอยังเสียชีวิตไปแล้วหลายปี และก่อนตายพ่อของเธอนั้นไม่ยอมดื่มน้ำจากแม่น้ำคงคาด้วยซ้ำ เพราะเป็นชื่อเดียวกันกับคงคา และสายก็หลุดไป คังคูเสียใจมากที่ทางบ้านยังไม่ยอมให้อภัยเธอ หลายวันต่อมาลาฮิมก็เรียกเธอไปหา โดยมีชายสองคนนั่งร่วมโต๊ะด้วย พวกเขาเหล่านั้นเป็นตัวแทนจากโรงเรียนที่อยู่ใกล้กับซ่องของคังคูไบ ซึ่งพวกเขากำลังร่างหนังสือส่งเข้าสภา เพื่อขอให้ย้ายซ่องออกไปจากกามาธิปุระ โดยอ้างว่าซ่องนั้นได้สร้างอิทธิพลไม่ดีต่อเด็กนักเรียน เมื่อคังคูใบได้ยินแบบนั้นก็โห่ร้องลั่นออกมาทันที เธอจ้องหน้าพวกนั้นและถามไปว่า อยู่ใกล้ซ่องและส่งผลเสียต่อโรงเรียนอย่างนั้นหรอ แล้วทำไมการอยู่ใกล้โรงเรียนถึงไม่ส่งผลดีต่อซ่องบ้างล่ะ ฝั่งลาฮิมก็ทันเกม ว่าอันที่จริงแล้วพวกนั้นกะจะอพยพผู้คนออกไปจากกามาธิปุระแล้วจะสร้างตึกขึ้นมาแทนแถวนั้น แถมคนเหล่านั้นยังยื่นข้อเสนอว่าจะให้ห้องสุดหรูลาฮิมกับคังคูใบคนละห้อง แต่ลาฮิมก็ตอบไปว่าคุณกำลังพยายามจะติดสินบนนกที่เป็นอิสระด้วยกรงโง่ๆแบบนั้นไม่ได้หรอก แล้วกระชากเสื้อของชายคนนั้นจนขาด และไล่ตะเพิดพวกนั้นออกไปทันที จากนั้นเขาก็พูดกับคังคูว่า เรื่องการก่อสร้างเดี๋ยวฉันจัดการเอง แต่โรงเรียนได้ยื่นหนังสือไปแล้ว พวกนั้นจะลากเธอขึ้นศาล จงเปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลัง ชีวิตของผู้หญิง 4,000 คนขึ้นอยู่กับเธอแล้ว ถ้าเธอแพ้จะไม่ได้แพ้แค่ครั้งเดียว แต่จะแพ้ถึง 4,000 ครั้ง จากนั้นการประท้วงก็มีขึ้นเกือบทุกวัน เพื่อให้ปิดสถานค้าประเวณี แล้วย้ายหญิงเหล่านั้นไปที่อื่น ผู้ประท้วงต่างพากันตะโกนด่าคังคูใบไม่หยุด แต่เธอก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ เธอพาเด็กๆของเธอที่เกิดในซ่องไปสมัครเรียนที่โรงเรียน แต่ครูใหญ่ก็ไม่รับ คังคูใบจึงพูดขึ้นว่า ถึงแม้เด็กเหล่านี้จะมาจากซ่องแล้วยังไง พวกเขาก็มีสิทธิ์ได้รับการศึกษา ลองนึกดูสิว่าหากวันหนึ่ง หากพวกเขาได้เป็นหมอวิศวกรหรือนักกฎหมาย ชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ซึ่งข้างๆของเธอนั้นก็มีนักข่าวที่มีชื่อว่ารามิกอยู่ด้วย และเขาก็อยากจะได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้มาก สุดท้ายครูใหญ่จึงต้องยอมจำใจรับเด็กเหล่านั้นเข้าเรียน อีกวันต่อมารามิกก็ไปหาคังคูที่ซ่อง เขาถ่ายรูปเธอหลายใบเพื่อเอาไปลงนิตยสาร และแล้วตอนนั้นเด็กๆของเธอก็กลับมา พวกเธอบอกว่าครูที่โรงเรียนตีพวกเธอและไล่ให้พวกเธอกลับบ้าน เมื่อคังคูเห็นแบบนั้นก็เจ็บใจมาก และขอให้รามิกถ่ายรูปเธอกับเด็กๆเอาไปลงนิตยสาร เพื่อบอกให้คนทั้งโลกรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลายวันผ่านไปรามิกก็กลับมาพร้อมกับนิตยสาร ที่มีรูปของคังคูกับเด็กๆอยู่บนปก ทุกคนต่างดีใจและตื่นเต้นที่เห็นแบบนั้น รามิกยังบอกอีกว่าสัปดาห์หน้าจะมีการเดินขบวนครั้งใหญ่เพื่อสิทธิของสตรี มีหัวข้อเรื่องการศึกษาของโสเภณีด้วย และเขาก็ได้ใส่ชื่อของคังคูไปแล้วด้วย เธอจะต้องขึ้นไปกล่าวสุนทรพจน์ ตอนแรกคังคูก็ไม่ยอมไป เพราะกลัวว่าทุกคนจะมองเธอเป็นตัวตลก แต่หญิงคนอื่นๆก็ขอให้เธอไป เพราะมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับทุกคนได้ คังคูจึงยอมที่จะขึ้นปราศัย แถมรามิกยังได้เขียนบทพูดมาให้เธอแล้วด้วย เมื่อวันจัดงานมาถึง คังคูก็รีบเตรียมตัวด้วยความตื่นเต้น ทุกคนต่างอวยพรให้เธอโชคดี โดยในงานนั้นมีผู้ปราศัยอยู่หลายคน ทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าต้องกำจัดซ่องโสเภณีออกไปจากกามาธิปุระ และเมื่อมาถึงตาของคังคู เธอกลับฉีกโพยที่เตรียมมาทิ้ง แล้วนั่งลงพูดกับทุกคนว่า ฉันไม่ชินกับการกล่าวสุนทรพจน์ แต่จะพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมา พวกคุณทุกคนที่อยู่ที่นี่ต้องมีอาชีพ อาจจะเป็นหมอวิศวกรหรือครู ผู้ที่มีความรู้ก็ขายปัญญา แต่เราก็ขายเรือนร่างของเรามันผิดตรงไหน ทำไมถึงคัดค้านการทำมาหากินของเรา อีกอย่างเรามีศักดิ์ศรีมากกว่าพวกคุณซะอีก พวกคุณเสียศักดิ์ศรีไปแล้วครั้งหนึ่งมันจะหายไปตลอดกาล ส่วนพวกเราขายศักดิ์ศรีทุกๆคืน แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีวันหมด เราต้อนรับทุกคนที่มาในซ่องของเรา พวกเราไม่ถามถึงศาสนาวรรณะ จะผิวเข้มหรือผิวขาว จะรวยหรือจะจนทุกคนจ่ายเท่ากันหมด พวกเราไม่ได้เลือกปฏิบัติต่อคนอื่น แต่ทำไมผู้คนถึงเลือกปฏิบัติกับเรา ทำไมเราถึงถูกกีดกันจากสังคม ลองคิดดูสิถ้าไม่มีเรา เมืองนี้จะกลายเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน ผู้หญิงจะถูกข่มขืน ครอบครัวจะแตกแยก ทุกคนที่ฟังอยู่ต่างพากันปรบมือให้เธอ แต่คังคูก็พูดต่ออีกว่า มันตลกดีนะ ที่พวกคุณปรบมือให้กับฉัน แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกคุณก็ยังยืนกรานที่จะทำให้เราเป็นคนไร้บ้าน มิหนำซ้ำยังไล่ลูกหลานของเราออกจากโรงเรียนอีก ลูกหลานของเราก็เหมือนกับลูกหลานของพวกคุณ พวกเขาก็เป็นอนาคตของอินเดียเหมือนกันไม่ใช่หรอ ดังนั้นคังคูใบคนนี้จึงตัดสินใจแล้วว่า จะไม่ยอมให้สตรีในกามาธิปุระต้องเป็นคนไร้บ้าน ลูกหลานของเราต้องได้รับการศึกษา และเราต้องมีสิทธิ์ใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรี ทุกคนในห้องต่างพากันลุกขึ้นปรบมือให้กับเธอ ตอนนี้คังคูยิ่งมีชื่อเสียง จึงดึงดูดนักการเมืองท้องถิ่นเข้ามาขอฐานเสียงในเขตของเธอ โดยคังคูก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับนักการเมืองคนนั้น ช่วยให้เธอได้เข้าพบรัฐมนตรี เพื่อแลกกับฐานเสียงในเขตของเธอ เพราะตอนนี้เรื่องการย้ายพวกเธอออกไปจากกามาธิปุระได้ยื่นไปจนถึงชั้นศาลแล้ว เธอจึงอยากจะไปขอร้องรัฐมนตรีช่วย ซึ่งนักการเมืองคนนั้นก็รับปาก ต่อมาเธอก็ได้เข้าพบกับรัฐมนตรีจริงๆ ซึ่งเธอให้เกียรติกับรัฐมนตรีคนนั้นเป็นอย่างมาก แม้แต่จะดื่มชา เธอยังต้องเทใส่ในจานรองถ้วย และดื่มจากจานรองถ้วยแทน เธอมาขอให้เปลี่ยนกฎหมาย ให้การค้าประเวณีเป็นสิ่งถูกต้องตามกฎหมาย แต่ท่านรัฐมนตรีก็ไม่เห็นด้วย เพราะมันผิดหลักของสังคม คังคูจึงพูดขึ้นว่า ตราบใดที่สังคมยังดำรงอยู่ การค้าประเวณีเองก็เช่นกัน ขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้ มีผู้หญิงกำลังถูกขายหรือกำลังถูกซื้อตัวไป ผู้ขายและผู้ซื้อควรถูกลงโทษ แต่ใครกลับเป็นคนที่ถูกลงโทษ เด็กสาวผู้ไร้เดียงสาคนนั้นยังไงล่ะ พวกเราเป็นเหยื่อแต่กลับถูกปฏิบัติอย่างกับอาชญากร สิทธิทุกอย่างของเราถูกพรากไป แม้แต่บ้านหลังสุดท้าย พวกเขาก็ยังอยากจะได้มัน พวกเขาอยากจะขับไล่เราออกไปจากกามาธิปุระ เธอพูดจนรัฐมนตรีต้องยอม ที่จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหารือเรื่องนี้โดยเฉพาะ คังคูใบดีใจมาก เธอเดินออกมาจากห้องด้วยความหวัง และเมื่อเธอกลับมาถึงกามาธิปุระ ผู้คนต่างแห่กันมาต้อนรับ พวกเขาต่างภูมิใจที่มีคังคูเป็นผู้นำ ตราบใดที่เธอยังอยู่กามาธิปุระจะไม่มีหญิงไร้บ้าน เธอนั่งรถแห่ไปรอบๆเมือง ภรรยาของอับชานก็ได้ตั้งท้อง ทั้งสองต่างส่งยิ้มให้กันและกัน คนทั่วทั้งเมืองต่างนับถือคังคูเป็นอย่างมาก แม้แต่ลาเซียเองก็ยังนับถือในความกล้าของคังคูที่ออกมาปกป้องสิทธิของโสเพณี บางคนเรียกเธอว่าราชินีมาเฟีย บางคนก็เรียกเธอว่าพี่สาว เธอเป็นทั้งเพื่อนและแม่ของใครสักคน ถึงเธอจะไม่ได้เป็นดาราอย่างที่ฝัน แต่รูปโปสเตอร์ของเธอนั้นก็ถูกติดตั้งไว้ตามที่ต่างๆทั่วเมือง เป็นเวลายาวนานถึง 50 ปี โชคชะตาของเธอนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า แต่เธอก็ฝ่าฟันมันมาด้วยรอยยิ้มตลอด ครั้งหนึ่งเธออยากจะเป็นดารา แล้วเรื่องราวชีวิตของเธอก็ดำเนินไปดั่งหนังฟอร์มยักษ์ และเรื่องราวก็จบลง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับหนังที่มีชื่อว่าคังคูไบกาทิยาวดี
พฤษภกาสรอีกุญชรอันปลดปลง โททนสนิ่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมะลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาเข้ามาเยี่ยมชม ธรรมะสวัสดีครับ